สวัสดีครับ วันนี้มาทำดอกรักเศรษฐีนะครับ เตรียมริบบิ้นนะครับ กากเพชรใสความยาว สามสิบแปด เซนติเมตร จำนวน แปด เส้นนะครับ ตัดปลายแหลมนะครับ ใช้ด้านเงาไว้ด้านบนนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านกากเพชรก็ไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เตรียมเกสรดอกบัวหนึ่งชิ้นนะครับ สีตามใจชอบ มาเริ่มกันเลยนะครับ หยิบมาหนึ่งเส้นก่อนนะครับ คว่ำตูดเขาลงนะครับ คว่ำตูดเขาขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ สอดเข้าไปในช่องนะครับ ลอดผ่านสามเส้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม ดึง แล้วก็เหลือปลายไว้นิดนึงนะครับ ต่อไป นี่นะครับ ลอดผ่านสามเส้นเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม ดึง หนึ่ง สอง สาม ดึง ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะครับ แล้วก็เราจะมาเจอกันในอันสุดท้ายนะครับอ่า พอเราสอดครบทั้งแปดเส้นเราหงายขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาทำเกสรดอกบัวอีกชั้นหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกลีบข้างในเลยนะครับ พับไปทางด้านขวา หยิบเส้นข้างหน้าของเรานะครับ เสร็จแล้วพับ แล้วก็ให้ชิดขอบนี้นะครับ เสร็จแล้วพับลง สอดช่องขวามือนะครับ ต่อมา พับไปทางด้านขวา กด พับลง สอดช่องขวามือ พับไปทางด้านขวา กด พับลง สอดช่องขวามือ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราคว่ำเหมือนเดิม แล้วก็สอดเก็บสามทั้งแปดเส้นนะครับ ลอดผ่านสามเส้นเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ช่องใครช่องมัน กดก่อนต้องกดนะครับ ให้มีช่องสอด พอสอดปุ๊บ เราก็เอานิ้วดันปลายของไว้นะครับ ปลายนี้ เดี๋ยวกันริบบิ้นไว้หลุด แล้วก็ดึง ลอดผ่านสามเส้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม ออกช่องที่สาม ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม ออกช่องที่สาม ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะครับ เสร็จแล้วหงายนะครับ เราจะมาทำกลีบต่อมานะครับ หยิบขึ้นมาด้านหน้าตัวเรานะครับ หนึ่งเส้น พับไปทางด้านขวา ม้วนออกมา พับไปทางด้านซ้ายนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็หันกลีบ หันตัวดอกมาทางฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วพับไปทางด้านหน้า สอดช่องขวามือ นี่ในกลีบเกสรนะครับ จัดทรงให้เขาดูดีนิดนึง เสร็จแล้วดึง ดึงพอพอดีนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก พอกระชับ เสร็จแล้ว วนซ้ายนะครับ พับ ไปทางด้านขวา เสร็จแล้วม้วนมาข้างหน้าไปทางด้านซ้าย เสร็จแล้วพับไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ สอดช่องขวามือ ช่องเกสรนะครับ ขวามือทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะครับ แล้วก็มาเจอกันกลีบสุดท้ายครับ อืม นี่นะครับ พอเราดึงครบทั้งแปดเส้นแล้วนะครับ เราก็มาไล่ดึงนิดนึง ถ้าอันไหนมัน มันหลวมเกินไปก็ไล่ดึงให้มันสวยงาม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะพลิกกลีบมาไฟด้านข้างนี้ เสร็จแล้ว เราจะหยิบมาเส้นหนึ่ง พับอย่างนี้ พับอย่างนี้นะครับ พับไปทางด้านขวาอย่างนี้ เสร็จแล้ว นิ้วเราเนี่ยโค้งมาอย่างนี้ โค้งไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องขวามือ มันจะมีช่องให้ลงนะครับ เราต้องเอานิ้วกดไว้นะครับ แล้วก็มันจะมาโผล่ช่องนี้ครับ แล้วก็ดึง ตอนดึงนะครับ เราก็จัดทรงให้เขาดูดีนิดนึงนะครับ อืม นี่นะครับ พับขึ้นไป พับไปทางขวาเสร็จ ม้วนยูเทิร์นมา สอดช่องขวามือ นี่นะครับ หยิบต่อมานะครับ พับไปทางด้านขวา พับลงมา พับไปทางด้านขวา แล้วก็ยูเทิร์น สอดช่องขวามือ แล้วก็ค่อยๆไล่ดึง ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะครับ พอเราครบทั้งแปดเส้นนะครับ มันก็จะได้กลีบข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูว่าอันไหนหลวมบ้าง อันนี้หลวมใช่ไหม แล้วก็จัดใหม่นะครับ มันหลวมเกินไปก็ไม่สวย ครับ ก็จัดทรงนิดนึง อืม พอได้แล้วนะครับ เราก็จะสอดเขาขึ้นมาทำกลีบสุดท้าย หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น พับขึ้นมาทางด้านหน้านะครับ สอดช่องทะแยงขึ้นไปนะครับ ไปทางซ้าย เขาจะมาโผล่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ดึง นี่นะครับ เขาก็จะขึ้นมาแล้ว กลีบต่อมาก็ทำเหมือนเดิมนะครับ พับซ้ายทะแยงขึ้นมา มันก็จะอยู่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ดึง นี่นะครับ พับไปทางด้านซ้าย ดึง ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะครับ พอเราสอดเก็บทั้งแปดเส้นแล้วขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทำกลีบสุดท้ายนะครับ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ข้างหน้าตัวเรา เสร็จแล้วพับลงมาม้วนไปทางด้านขวา เอาให้ตึงๆเลยนะครับ เอาให้แน่นๆเลยนะ เสร็จแล้ว พับเขาลงมาอย่างนี้ ให้เขาเข้าไปในร่อง เสร็จแล้วเอานิ้วเอานิ้ว นิ้วชี้กด เสร็จแล้วพาดขึ้นมาเหมือนเดิม อย่างนี้นะครับ ให้เขาเป็นคลื่นนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วพับลงมาอย่างนี้ พับลงมานะครับ สอดเข้าไปในช่องข้างหลังครับ นี่ เขาก็จะมาโผล่ข้างล่าง ตอนดึงนี้เราต้องจัดทรงให้เขาแน่นก่อนนะ แล้วก็ดึง นี่นะครับ มันก็จะได้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วกลีบ กลีบต่อมานะครับ ทำ ทำข้างขวานะครับ พับขึ้น พับ เอ้ย พับลงมา หมุนไปทางขวา แล้วก็ เอียงริบบิ้น นะครับ แล้วก็พาด พาดลงมาก่อน แล้วก็จัดเขาขึ้นมาเหมือนเดิม นิ้วกดไว้ พับลงมาอย่างนี้ แล้วก็สอดนะครับ ดึง นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะสาธิตอีกกลีบหนึ่งนะครับ พับไปทางด้านขวาลงมา ตึงๆเลยนะครับ แล้วก็ พาดเขาลงมาอย่างนี้ ให้มันเข้าร่องนะครับ เสร็จแล้วพาดขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็จัดทรงนะครับ ให้มันเป็นคลื่นอย่างนี้ พับลงมาข้างล่าง แล้วก็สอดลงไป ข้างหลัง เขาก็จะมาโผล่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ดึง ตอนดึงนี่เราต้องเอานิ้วประคองไว้ด้วยนะครับ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะครับ นะครับ กลีบสุดท้ายนะครับ เราจะสอดเข้าไปข้างหลังเส้นแรกนะครับ ข้างล่างเส้นแรก ข้างล่างของกลีบที่เราทำตอนแรกนะครับ นี่มันจะมีร่องนี้ สอดเข้าไปตรงนี้นะครับ ระหว่างกลางเลย เสร็จแล้วพับลง สอด พับลงนะครับ อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้กลีบคลื่นสวยงามแบบนี้นะครับ ก็มาไล่ดึงเพื่อความสวยงามนิดนึง กลีบนี้ก็จะไม่จำเป็นต้องดึงจนสุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเล็กเกินแล้วมันจะไม่สวย อ่า เสร็จแล้วเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เศษริบบิ้นที่เหลือ ตัดให้เหลือประมาณสามเซนติเมตร แล้วก็เราก็พาดเหมือนเดิม พาดข้างบนนะครับ เก็บงานเพื่อความสวยงามเรียบร้อยเป็นระเบียบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดอกรักเศรษฐีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ